สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักกับท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้น รวมถึงศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ด้วยนะคะ ทั้งยังเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์บอกข่าวสารต่างๆ กิจกรรมต่างๆ ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้รับทราบกันด้วยนะคะ
อืม
อืม
นะ ก็จากเมื่อวานนะ ที่เราไปทำบุญกัน
ที่วัดผ่องพลอย
วัดปล่องพลอยนะครับ
อืม
แล้วก็ในระหว่างที่เราถวาย ถวายเพล
ภัตตาหารเพล
เออ พระทหารเพลนะ พระเณร
ค่ะ
ประมาณ สองร้อยห้าสิบ รูป
อืม
นะครับ ก็ท่านอาจารย์ก็มาคุยให้ให้
อืม
ให้ฟัง ไม่รู้ว่าคุณตาโตเขาตัดลงจนช่วงเช้าไปแล้วอะนะ
อ๋อโอเคเมื่อเมื่อวานนี้
เออเมื่อวานไม่ใช่ตัด เมื่อวานไลฟ์สดไปนะฉะนั้นบาง
อ๋อค่ะเพราะว่า
บางคนไม่ได้ตามไลฟ์
ใช่แต่ว่าแต่ว่าไลฟ์ก็น่าจะยังอยู่บนเพจมั้งคะ
เออ
ดูเพจละกันนะเพราะว่าน่าจะออกเป็นช่วงช่วงสิบเอ็ดโมงครึ่งนะ
อืม อืม
สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยค่ะแล้วก็ช่วงอ่าแล้วก็วันนั้นคุณคุณหมอก็เพิ่มเติมด้วยไอศครีมนะคะอืม
ก็ช่วงเพลนะ เออทีมเด็กๆก็สนุกสนาน
แล้ว ใช่แล้วก็ท่านอาจารย์ก็ได้พูดถึงงานวันเปลี่ยนยุคนะคะคือวันเดือนกุมภาวันที่สาม
อ่า กุมภาใช่
คือวันที่สามข้ามไปวันที่สี่
ใช่ ก็หลังจากที่เราคุยกัน
ซึ่งจะเป็นเสาร์อาทิตย์พอดี
ใช่ เราคุยรายการกันไปอะนะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านอาจารย์ก็ ก็ได้ฟัง แล้วก็มากำชับเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งว่า
อืม
ที่ท่านอาจารย์ตั้งใจจัดงานให้วันที่สาม วันที่สี่กุมภาเนี่ย ก็เพื่อที่จะให้ลูกศิษย์ทั้งหลายเนี่ยนะ ได้รับพลังที่เป็นมงคล แล้วมีพลังเนี้ยใช้ไป ยี่สิบ ปี
อืม
อืม อาจารย์บอกว่าลำบากแค่คืนเดียวมานอนเต็นท์เนี่ย หรือว่าไม่สะดวกกันเนี่ย
ค่ะ
แค่หนึ่งคืนนะ แต่คุณสบายไป ยี่สิบ ปี หรืออย่างน้อยดี ยี่สิบ ปีอ่ะ คุณเลือกเอาละกันว่าคุณจะทุกข์ทรมาน
อืม
ยี่สิบ ปี หรือ
ศัพท์เนี่ยนะเขาเรียก plug in plug in นะคะต่อเชื่อมพลังไว้
เออ หรือคุณจะมาอดทนแค่หนึ่งวันเนี่ยนะครับ
อืม
อันนี้อาจารย์ก็เลยบอกสำคัญมาก แล้วมันก็ไม่มีใครทำให้คุณแล้วนะ แล้วก็ในรอบ ยี่สิบ ปีเนี่ย มันทำได้แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับก็คือรอยต่อระหว่างคืนวันที่สามกุมภา
อืม
แล้วก็เช้าวันที่สี่กุมภา
ค่ะ
นะครับ เงื่อนไขหรือว่าเคล็ดเนี่ยในการทำวิชาเนี้ยที่ท่านอาจารย์เล่าให้ฟังคร่าวๆนะ เผื่อบางคนฟังไม่ทัน
อืม
แล้วก็ป๋าย้ำให้อีกทีหนึ่ง องค์ประกอบที่จะเป็นตัวเชื่อมก็คือส้ม
อืม
มีเทพเจ้า มียัน มีส้ม
อืม
แล้วก็มีการขอพรตอนเช้าในพื้นที่ที่เป็นมงคล
อืม ค่ะ
อ่ะเริ่มจากอะไรก่อนเริ่มจากเทพเจ้าเนี่ยอาจารย์ก็มีรูปปั้นเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะนะที่เป็นหยก
อืม
เป็นหินอ่อนเป็นหยกขาวที่แกะอยู่ที่หน้าบ้านอัญมณีนะซึ่งเบิกเนตรทำไข่กวงไว้แล้วซึ่งปกติทุกปีวันตรุษจีนพวกเราก็จะไปไหว้กันอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ก็อิงหกสิบองศาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ก็เป็นตำแหน่งของยิ่งใหญ่ในยุคแปดนั่นแหละนะครับ
เสือ ใช่ ค่ะ
แล้วก็ อ่าอีกอันหนึ่งที่ท่านอาจารย์เตรียมไว้เนี่ยตั้งประมาณห้าเดือนตั้งแต่อาจารย์รู้ว่าจะทำให้แล้วเนี่ยก็คือยัน
อืม
เป็นสติ๊กเกอร์นะคะดวงเล็กๆเป็นยัน ที่ท่านอาจารย์ทำพิธีไว้ให้ ไอ้สติ๊กเกอร์เนี้ยเดี๋ยวเราจะแจกพร้อมกันตอนลงทะเบียนนะ ตอนลงทะเบียนวันที่สามเนี่ยคุณจะได้รับแจกก็คือมีสติ๊กเกอร์มีเหรียญจีนหนึ่งเหรียญผูกด้ายแดง
อืม อืม
มียันภาพที่ใช้ประจำยุคเก้าข้างหลังนี้นะย้ำให้ดูอีกทีหนึ่ง
อืม
ยังไม่ค่อยมีคนเห็น
ค่ะ
อ่ะ มั่งคั่ง มั่นคงใช่ไหม
อืม
ร่ำรวยตลอดไปนะ โอมมณีปัทเมหุมเนี่ยอันนี้นะครับ เป็น
ยันนี้จะแจก
ยันนี้จะแจก
สำหรับผู้เข้าไปร่วมงาน
ใช่ยันนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับยันนี้เป็นยันที่เป็นยันสำหรับมหาเศรษฐีนะที่ท่านอาจารย์บอกนะเป็นเคล็ดลับในการทำฮวงจุ้ยเพื่อให้มั่งคั่งมั่นคงตลอดไป
ค่ะ
นะก็เป็นรูปผลไม้เหมือนที่ท่านอาจารย์เคยสอนแล้วนะมีลิ้นจี่มีลูกพลับมีส้มนะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยดีเทลของแต่ละแต่ละผลไม้แล้วกัน
อืม ค่ะ
แต่ว่าอันนี้คือของที่แจกแล้วก็มีสติกเกอร์ให้เนี่ยเก้าดวงนะ อ่าพอเรามาลงทะเบียนปุ๊บเราก็จะได้รับของพวกนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่คุณต้องเตรียมมานะฟังไว้เลยแล้วก็คนที่จะมาเนี่ยต้องเตรียมมาคือส้มเก้าผล
อืม
เอาส้มที่คุณชอบกินนะเออส้มดีๆส้มสวยๆที่คุณอยากกินชอบกิน แล้วแต่คนชอบไม่เหมือนกันภาชนะใส่ส้มที่เอาแบบแครี่ได้นะหิ้วได้ยกได้ถือได้นะ
อืม
อย่าเอามาใส่ถุงพลาสติกอย่างเงี้ย
หนูไม่เอา เวลาเราจะนำอะไรมาถวายหรือว่าของที่เราจะนำมาทำเคล็ดเนี่ยนะคะ
เออคือคือขอ อืม
คุณจัดให้ดูดีประณีตและสวยงามนะ
เออ เออ
เพราะนั่นมันคือพลังทั้งหมดที่เราจะต้องใช้นะคะ
เออในยี่สิบปี
อย่าบอกว่านะอย่างป่าว่า
ซอมซ่อก็ได้ซอมซ่อ
เออใส่ถุงพลาสติกมาใส่ตะกร้าพลาสติกราคาถูกๆมาดูแล้วก็ไม่งามเนี่ยไม่เอา
เออ ต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าทุกปีแหละบ้านไฉสิงเอี๊ยะก็หิ้วถุงพลาสติกมาแล้วมาวาง
เออใช่แล้วก็แบบว่ามาเปิดถุงอ่างแบบเฮ้ยตายแล้ว
นะ
นิดนึงนิดนึงนะคะจะจัดอะไรมาก็ให้แบบงามงามอืม
อ่าแล้ว แล้วก็ พยายามติดชื่อไว้อย่าลืมนะ
แล้ว
อ่ะอ่ะ
บอกว่าเก้าผลก็เก้าพอเก้าพอ
มาเก้า ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะกว่านี้เออ
ไม่ต้องแบบว่า double เก้ามาไม่ต้องนะคะอืม
เออไม่ได้ใช้แค่เก้า
ค่ะ
นะแปดก็ไม่เอานะเอาเก้า
ค่ะ อืม
แล้วต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะ
ฮะ
คนเยอะ
อ๋อใช่
นะคนเยอะนี่
ติดชื่อมาเลย
ไอ้แค่ป๋าเนี่ยนึกว่าจะเอาโต๊ะตรงไหนมาให้มันวางเนี่ยป๋าก็ปวดหัวแล้วว่าจะวางโต๊ะยังไงวะ
โห นึกนึกถึงไฉซิงปีที่แล้วเนอะเออ
เออส้มล้นเนี่ยนะ
ใช่โอ้ตอนแรกเรานึกว่าโต๊ะใหญ่มากแล้วนะปรากฏว่าวางไปวางมาแน่นมากค่ะ
แล้ว เออ ใช่
จัดระเบียบด้วยนิดนึง
เออ เดี๋ยวอาจจะต้องไม่แน่นะไม่แน่อาจจะต้องแบบเช็คแล้วก็มากองรวมกันเป็นเข่ง
ฮะ อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคละให้เตรียมมา
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเตรียมมาอย่างนี้ละกันใส่ภาชนะที่ดูดีงามไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวยังไงแล้วเนี่ย
เออ เออเตรียมมาใส่ภาชนะ ดูดีงามมา
จะไปช่วยจัดโต๊ะให้ตรงนั้นยังไงทุกคนได้วางแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะอืม
เออเออ ได้วางได้วางทุกคนที่ไปเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วก็จำของตัวเองให้ได้
ก็ติดชื่อไงอย่างที่บอกอืม
อย่าไปหยิบผิดแล้วกัน
อืม
อ่ะพอได้ยันไปเนี่ยนะได้ส้มมาเนี่ยจริงๆส้มควรจะล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ดไม้แห้งจากบ้านเลยนะ
ค่ะ เออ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 จริงๆเออป้าพูดถูกค่ะค่ะอืมอืมอืม
อ่ะให้มันเรียบร้อยให้มันสวยงาม แล้วพอมาถึงเนี่ยพอเราเช็คอินได้สติ๊กเกอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยนะ
อืม
ตอนเย็นเตรียมตัวเนี่ยนะครับเราก็เอาสติ๊กเกอร์เนี่ยติดส้มเลยเก้าใบ
จ้า อืม
ก็ใบละหนึ่งหนึ่งดวงหนึ่งดวงหนึ่งดวงนะ
นี่ นี่
หืม
มีมีคนบอกว่าแหมเวลาจะติดสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์เนี่ยนะคะ
เออ
การหายใจติดอึ๊บ
เออ
<laughs> เพราะว่าอะไรนะเวลาท่านอาจารย์บอกอาจจะติดเทปได้หรืออะไรก็ตามนะกลั้นใจนิดนึงเหมือนกับว่า
ถูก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  ทำ
เราปราณพลังของเราอยู่แล้วก็
อธิษฐาน อ่า
เรามีสมาธิอยู่กับส้มนะคะแล้วเราก็อธิษฐานด้วยว่ายันที่ติดลงไปเนี่ยก็คือ
ใช่ใช่ นะขอให้เป็นมงคล
ให้ส้มชายอ่ากลายเป็นก้อนทองสำหรับเราอืม
นะ อ่า อ่า เสร็จปุ๊บเนี่ยส้มเนี่ยพอติดยันไปแล้วเราอธิษฐานเนี่ยก็จะกลายเป็นก้อนทองจำนวนเก้าก้อน
ค่ะ อืม ค่ะ
เราใส่ภาชนะสวยๆเอาไปถวายเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะนะเลิกก็คือห้าทุ่ม
อืม ค่ะ
ห้าทุ่มไปแล้วยาวไปเรื่อยๆจนถึงประมาณตีหนึ่ง
อืม
ช่วงนี้นะครับอ่าอาจจะแบ่งนะถ้ามันไม่พอเดี๋ยวได้ค่อย
ค่ะ
manage อีกทีแล้วกันอาจจะมีมีรอบรอบเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าดูคนเยอะคนน้อย
ขอขอดูจำนวนคนก่อนอืม
เออ นะแต่ว่าวิธีการก็คือเอาไปไหว้เทพเจ้านะครับแล้วพอไหว้เสร็จลากลับมา แล้วเอาถือไว้นะเอาเก็บไว้เอาไปนอนด้วยคืนหนึ่ง นะอ่ะวันรุ่งขึ้นแต่เช้าเลยพระอาทิตย์ขึ้นทุกที่บ้านภูเขาพระอาทิตย์ขึ้นประมาณหกโมง
ค่ะ
ไม่เกินหกโมงครึ่ง
ก็เดี๋ยวเรา confirm กันอีกทีเราเช็คได้อยู่แล้วอืม
อ่า นะ ก็ไปกันได้เลยที่พีระมิดยาวไปจนถึงเช้าเก้าโมง
ค่ะ
ไปขึ้นไปทยอยขึ้นไปนะครับอาจจะเป็นรอบรอบละยี่สิบคน
อ่า ใครขึ้นไม่ไหวก็อธิษฐานอยู่ตรงเนินนั้นก็ได้นะคะหรือว่า
ใครขึ้นไม่ไหว อ่าก็เนินเนินรอบๆถูกต้อง
ตรงต้นไม้อธิษฐานก็ได้นะคะอืม
นะก็ไปอธิษฐานขอพรความมั่งคั่งร่ำรวยนะขอให้พลังเนี้ยความมั่งคั่งเนี่ยทองเนี้ยมาอยู่กับข้าพเจ้า
ค่ะ
ในยี่สิบปีในยุคเก้านะ
อืม
ให้ข้าพเจ้าเนี่ยทำอะไรแล้วมันสำเร็จง่ายๆนะให้มั่นคงให้มั่งคั่งให้ร่ำรวยตลอดไป ขอพรเหมือนที่อาจารย์สอนหรือว่าให้ยันไป หลังจากนั้นก็นำส้มกลับไปบ้านเก็บไว้คืนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วค่อยกิน
ค่ะ
อ่าเพื่อให้เป็นมงคลแบ่งคนในบ้านกินให้เป็นมงคล
อืม
นะอันนี้ก็คือเคล็ดลับในการทำมันต้องเชื่อมโยงกันระหว่างพลังในยุคแปดและยุคเก้าเหตุผลที่เราไปทำตรงพีระมิดเนี่ยเพราะพีระมิดเนี่ยรับพลังจากภูเขาทั้งภูเขาแปด แล้วก็ภูเขาเก้าแล้วก็ลงมา
และภูเขาเก้า และภูเขาสี่ด้วย
อ่าก็ลงมาเนี่ยพอพลังที่มันลงมาเนี่ยมันจะลงไปที่ภูเขาสี่
ค่ะ อืม
ที่เรายืนอยู่บริเวณหน้าพีระมิดที่ทำพิธีเนี่ยสี่คือความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
คือชัยชนะทำให้เราชนะทำให้เราสำเร็จ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ไปทำพิธีกันส่วนถ้าใครอยากจะเพิ่มเติมเอ็กซ์ตร้าเนี่ยก็ไปที่ล็อบบี้ไปบูชาเหรียญห้าธาตุมา
อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็ไปโยนติดต้นไม้
อ่ะ ก็ต้องบอกนะว่าบูชากันตั้งแต่วันที่เช็คอินคือวันที่สามนะคะ
เออ
เพราะว่าเช้าวันที่สี่เนี่ยเราจะได้ไปทำพิธีทั้งสองอย่างร่วมกันเลยนะคะ
ใช่ใช่
ก็คือโยนเหรียญห้าธาตุ
อ่า อ่า
กับ อธิษฐานเรื่องส้ม
ถูกหรือใครไปก่อนช่วงนี้ไปรีสอร์ทรีบๆไปบูชาเดี๋ยวหมดนะเดี๋ยวของหมด
อืม ค่ะ
เออไม่ไม่พอนะเออไม่ทัน
เออเดี๋ยวไม่ทันอีกนะใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือความปรารถนานะแล้วต้นไม้ที่ท่านอาจารย์ทำให้เนี่ยเรียกว่าต้นไม้แห่งความมั่งคั่งนะครับ
อืม
ก็ไปอธิษฐานขอความมั่งคั่งในยุคแปดแล้วก็ยุคเก้าเอาความมั่งคั่งจากยุคแปดเชื่อมส่งผ่านไปยุคเก้าให้ประสบความสำเร็จ นะแล้วทั้งต้นเนี่ยมันก็จะมีหลายสีมีห้าธาตุเป็นพลัง มันก็จะทำให้ความปรารถนาเรานั้นยิ่งแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
อันนี้คือเคล็ดลับแล้วก็เคล็ดวิธีในการทำนะต้องไปทำที่รีสอร์ทของชื่อบ้านภูเขาเท่านั้นนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่บ้านตัวเองทำได้ทำไม่ได้นะครับหนึ่งคือยันก็ไม่มีไม่รู้จะคุยกับพระเทพเจ้ายังไงนะ
อืม อืม
สองคนที่ไปเบิกเนี่ยคนที่ทำพิธีให้ก็คือท่านอาจารย์คืออันเนี้ยท่านอาจารย์เป็นผู้กำกับพิธีให้ก็เหมือนทุกครั้งเวลาเราไหว้ครูไหว้ไหว้เทพไหว้
ค่ะ ค่ะ
อ่าก่อนทำแซกีหรือทำอะไรเนี่ยท่านอาจารย์ก็จะเปิดเปิดเลิกให้ก่อน
แหม แล้วองค์ไฉสิงเอียะเนี่ยเป็นเป็นองค์ที่ท่านอาจารย์ตั้งเองดูฤกษ์ยามให้นะคะ
อืม เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยนะ แหม ท่านนี้เจ๋งจริงๆนะคะ
อืม อืมอืม
เพราะว่า มีหลายคนนะ ผ่านๆไปเนี่ยจะเห็นเลย เดี๋ยวมีส้มมาไหว้บ้าง เดี๋ยวมีขนมมาไหว้บ้างขนม
อืม อ่า
อ่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ส่วน
อธิษฐานแล้วสำเร็จตามนั้นจริงๆนะคะเขาถึงกลับมาขอบคุณนะ
อ่านะ เพราะฉะนั้น อ่าเพราะฉะนั้นคือไม่ต้องเอาอย่างอื่นมานะ
จ้า
อ่าขนมช็อกโกแลตเหรียญทองไม่ต้อง
ค่ะ
ใช้ส้มเก้าใบนะครับเพื่อเออเพื่อความเป็นระเบียบ
อย่างเดียวเลย ค่ะ
นะแล้วก็ไปเจอกันเพราะฉะนั้นสำคัญก็คือต้องรีบจองไปที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขาก่อนนะครับป๋าไม่แน่ใจว่าบ้านพักยังมีอยู่ไหมนะลองเช็คไปกับน้องปุ้ยดู
อืม
แต่พื้นที่กางเต็นท์เนี่ยมีแน่นอนนะครับแล้วก็ไปเลือกโซนกันเลือก area กันแล้วกันนะรายละเอียดเดี๋ยวเขาโพสต์ไว้ให้ใน Facebook ฮวงจุ้ยจันหมานะครับกับ รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับก็ติดต่อไปได้
อืม
จองกันให้เรียบร้อยก่อนนะพลาดแล้วจะเสียใจนะเพราะว่า
ค่ะ
ยี่สิบ ปีทำได้ครั้งเดียว นะ
เอาละ
แล้วก็อาจารย์บอกว่าถ้าต้องทนลำบากยี่สิบปี อาจารย์ไม่รู้จะช่วยยังไง
คือ เราเห็นเห็นกันแล้วนะคะ
เออ
ว่าพอข้ามยุคเก้ามาเนี่ยสารพัดเรื่องจะเกิดขึ้นนะ
เรื่องเนี่ยแล้วเรื่องที่ เนาะ ใช่
ท่านอาจารย์บอกเลยว่าอุบัติเหตุอุบัติภัยไม่ว่าจะภัยธรรมชาติภัยมนุษย์ภัยคนนะคะมันจะเวลาเกิดเนี่ยเรื่องมันเกิดแบบปุบปับ
อืม เออปัจจุบันทันทีใช่นะ
ควบคุมไม่ได้นะคะ เหมือนล่าสุดนี่ก็พระรามสองก็เอาอีกแล้วใช่ไหมคะแล้วก็โรงงานที่สุพรรณบุรี
พลุ พระรามสองก็มี เอ่อพลุก็
ก็ถูกต้องมีคนเสียชีวิตด้วยนะคะที่พระรามสองก็มีคนเสียชีวิตอีกนะคะ
ระเบิดอีกนะ ใช่ อืมนี่ตะวันออกกลางก็ไล่ไล่จะยิงขีปนาวุธใส่กันอยู่นะอืม
ถูกต้อง ใช่แล้วญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยเกิดเรื่องไม่เว้นแต่ละวัน
เออ
ล่าสุดนี่ก็มีเหตุอีกแล้วนะคะ
นี่
น่าจะที่ฮอกไกโดนะเพราะฉะนั้นก็คือว่า เอ่อ
เอาละ
เราเนี่ยใช
ป้องกันป้องกันตัวเอง่ไว้นะยันที่อาจารย์แจกยันพญายมนะ
ถูกต้อง เขาเขาเรียกว่าอะไรนะตอนนี้เนี่ยมีเกราะสวมเกราะนะคะมีหมวกมีร่มทำทุกอย่างเลยนี่ก็คือการเสริมบ้านเราเสริมอะไรให้แข็งแรงเพราะว่าเราก็เห็นกันอยู่แล้วนะท่านอาจารย์ก็อยู่ในช่วงที่อ่อนแอมากนะคะ
เออ อ่ะ เออ อืม นะว่า
แล้วก็จะประคองท่านให้ท่านใช้พลัง
แต่ว่า เออ
กับเราในยุคเก้าเนี่ยก็ หนักหน่วงใช่ไหมอ่า
ต้องดูแลก่อนดูแลก่อนนะแต่ว่าอาจารย์เตรียมไว้ให้พวกเราก่อนแล้วแหละ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าพวกเรามาเก็บรายละเอียดให้มันครบแล้วกันนะ อ่ะ วันนี้ป๋าค่อยลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ